ว่าลาบูบูอยาก
นั่นคือตัวอะไรบอกไง
ลาบูบู
ลาบูบู นี่ไง เล็งด้วยดิ เฮ้ย แสบยาวไปกี่บาทแล้ว หลายบาทแล้วเหรอ ลิซ่าเป็นเหตุ เนี่ย เงี้ยว แสบยาวไปกี่บาทแล้ว หลายบาทแล้วเหรอ ถ้าแสบได้ต้องนี่นะเว้ย แสบแสบต้องบนตู้ก่อนสาธุตู้ถ้าได้ต้องวิ่งแก้ผ้ารอบถนนนะ รับรองได้แน่นอน <laughs> น้องก็จะหยอดบ้าง <laughs> ดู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  ไม่มีเลยไม่ได้ตังค์มาเลยมีแต่แบงค์ มันคือตัวอะไรแสบ
ลาบูบู
ลาบูบูเหรอ
ก็บอกอยู่ว่าลาบูบูอยาก
นั่นคือตัวอะไรบอกไง
ลาบูบู
ลาบูบู
ขอได้
นี่ไง โอ้โหต้องอีกทีต้องให้มันกระเด้งแล้วก็ลงมาเนี้ย
ก็มันไม่มาให้
เออมันต้องขีดแล้วมันให้เดี๋ยวมันก็ต้องหลุดแล้วมันต้องกระเด้งลงทางนี้ไง
ไม่เอาตัวอื่นเหรอแซ่บ
เขาจะเอาลาบูบู
บอกว่าจะเอาลาบูบูลาบูบู
ไหนใส่ด้วยได้ไม่ได้
จริงๆตัวนี้ก็น่ารักนะตัวเนี้ย
ไม่ได้ แต่เอาตัวใกล้ๆเนี่ยแหละ
นั่นแหละคลิปตัวเก่าอะ
ขอได้
มันก็ได้ทุกรอบอย่างเงี้ยแต่แต่มันไม่มา
เออ
เนี่ย ทุกรอบเลยอ่ะ ลาบูบูอ่ะลาบูบู บูบู ลาบูบู
เป็นไงครับแสบได้ตัวยัง
ไม่
ดูดิเนี่ยดูดิเนี่ยความหวัง ลิซ่าเป็นเหตุ เนี่ย เงี้ยว
รอบเลยอ่ะ เอาตัวอื่นไหมจ๊ะ
เนี่ยต้องล็อกให้ล็อกขาเนี่ยล็อกเนี่ยแต่มาแล้วเนี่ย
ล็อกแต่มันไม่ขึ้นให้ลองไหมเดี๋ยวถ่ายให้
แม่เวลามันจะหมด
เออนั่นนั่นนั่นเขายิงได้นั่นน่ะโอ้โหเกือบแล้วว่ะ เป็นไงแดบได้ยัง
เราลองเปลี่ยนตัวไหม
ก็บอกว่าไม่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 
ลอง
เฮ้ย
ลองเปลี่ยนตัวไหมเอาตัวอื่นนะ
ตัวอื่นมันก็หล่นอยู่แล้ว
ทำไมทำไมให้มันกระเด้งออกมา อ่าหมดเวลาแล้วอย่าเพิ่งกด
เนี่ยแม่ เวลาอยู่ยี่สิบนาที
เนี่ย น้องลิซ่าเป็นเหตุสังเกตได้
เฮ้ย
นี่ไง
เบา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 
แถม
โอ้ ขอให้ได้ ขอให้ได้
วับ
ขอให้ได้ไม่งั้นขีด
เนี่ยได้แล้ว แม่งโกงก็วะ
แค้นนะ เออมันโกงมากวะ
ขี้แบบเซียนๆเนี่ย
มันก็คีบได้ถ้านับเมื่อกี้คีบติดทุกคีบติดทุกรอบนะแต่มันไม่ขึ้นให้อ่ะ
มันต้องมีใครคานเข้าไปคนนะคนหนึ่งอ่ะ
เอาจริงเมื่อกี้แม่งเราหลบมาพี่ก็จะหยอดทำไม แม่งก็คีบติดทุกตัวนะเมื่อกี้แต่มันไม่ออกมา
เดี๋ยวมันก็ปล่อยเนี่ยจริงๆถ้ามันลงขอบเนี่ยมันก็ดึงดึงไว้เงี้ย
ถ้าไม่ให้
เออมันขี้โกงเรา
แค้นว่ะ
ไปเบิร์ด
เอ็ด
เบิร์ดไปแล้ว
หนึ่งพันเลยเอาหนึ่งพัน
หาเมีย
หนึ่งพันเหลือโยนพันเหลือซื้อดีกว่ามั้ง เนี่ยโอ้โหขี้ติดเลยอะ
มาทุกคนแต่ว่ามันมันไม่ให้
เออ
ดูน้องดิ จับลงมาให้ให้พ่อดูนะ
เป็นไงแสบได้ตัวยัง
เธอมาดูใกล้ๆสิ
มันก็คีบติดทุกรอบนะแต่ไม่ได้อะ
ไม่ทำไมไม่มาดูใกล้ๆอ่ะ
เห็นแล้ว เป็นไงครับแสบได้ตัวยังครับ เสียใจมากเลยลาบูบู เรามาติดตามกันตอนต่อไปดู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 
แต่ไม่ยังไงไม่ได้
อ่ะลองคีบดิอ่ะให้คีบเองเลยอ่ะ
ยาก
จะได้รู้ไงว่ามันยากอ่ะ
ไหนแสบอ่ะเออเล็งด้วยดิ
อาจจะได้ก็ได้ไม่รู้
เฮ้ยได้ว่ะได้ว่ะได้โอ้โห ความหวังนั่งน้ำตาลิน
ก็ลองเมื่อกี้เดี๋ยวก็ทำได้แล้วเมื่อกี้ ลองตัวอื่นอ่ะลองมานี่นะ แม่ทำให้
เอาเลยดีๆเลยดี
มันต้องแบบหัวกระแทกเนาะ อ่ะลองก่อนเร็ว ไม่ได้
เฮ้ยเฮ้ยได้ได้ได้ล็อกขาเนี่ยล็อกขาเนี่ยโอ้โห นิดเดียวเองว่ะ
เออมันนิดทุกรอบเลยอะทำไมวะ ทำไมมันแบบนั้น
อะไรวะ
โมโหแล้วเนี่ย
แม่ ถ้าเกิดอยากได้ฟรีๆเอาของแบบนี้สิปุ้งได้ละ
เขาบอกให้กระแทกมันกระแทก กระแทก กระแทกขามัน
เนี่ยไอตัวเนี้ยตัวเนี้ยมันชอบไอ้นี่ไง เอาเดี๋ยวหมดเวลาก่อน
นั่น
กดเลยแทกกดเลย
กด เนี่ยมันก็ล็อกกันแล้วมันก็ปล่อย
อืม
เห็นป่ะ
มันปล่อยเองใช่ไหม
ใช่ก็เขาตั้งไอ้นี่ไว้ แต่ล็อกโอ้โหเนี่ยน่าได้เนี่ย
นี่ดิ
เนี่ยไอตัวเนี้ยมันหน้าหมันเขี้ยวนะ
มันล็อกแน่นเลยนะเว้ยแล้วมันก็ปล่อย
เอาวันนี้
เอาเนี่ยโมโหแล้วโมโหแล้วของขึ้นแล้ว
เออ
แต่จะแค่มันนานๆ
เออไม่ให้มันตรงดิ
มันกำลังแกล้งนี่อยู่ ระวังนะหมดเวลาดูเวลาด้วยนะจะหมดเวลาแล้วเอ้าโดนใครอ่ะ
โอ้โหไม่ได้ใกล้เลย
เอ้า
อะไรเนี่ย
อ่ะอ่ะมามามาทำให้
อันนี้ตัวอะไร
มาไปเลย
อันนี้ตัวอะไรแสบ
นี่ชื่อตัวอะไร
ไม่รู
อันนี้ก็เป็นของป๊อปมาเหมือนกันแต่เป็นอะไรนะดอลลี่อ่ะดอลลี่
้
เอาไม่ใช่ลาบูบูอ่ะ
อันนี้ดอลลี่เนี่ยตัวเนี้ยดอลลี่
อยากได้ตัวนี้
แต่ดอลลี่อ่ะ
ม่วง
อยากได้ตอนนี้อ่ะ
อ๋ออ๋อ
ไม่ได้ก็ต้องได้อ่ะตรงเนี้ย
ดอลลี่มันหนัก
เนี่ยมันลื่นอ่ะ
มันหนักมัน
หมดความหวัง
ปล่อยให้แล้วอย่าโมโห ถ้าโมโหจะได้กลับเอาปะ
หมดความหวัง
พี่เขาก็เป็นเหมือนเราเห็นไหมเขาก็สู้เหมือนกันเห็นไหมเราได้ดิ
เฮ้ยโอ้โห อะไรวะ
ปล่อยไม่ดูเลยอ่ะมันไม่โดนเลยเลยเมื่อกี้ ไปคีบหัวมันไหม คีบหัวตัวไหน
ตัวเนี้ยแหละตัวสีเทา
หมด
เรานี่นะ
ไม่ถึงว่ะ
ไม่ไม่ถึง
หมดเท่าไหร่แล้วเนี่ย
มันต้องเอาตัวริมใช่ไหมมาปล่อยตรงนี้มันก็จะ
ใช่
เข้ามาทางนี้นะ
มันจะมันเนี่ยพอแล้วมันจะมันจะขยื่นอ่ะมันต้องมันปล่อยก่อน
ชัวร์ตัวนี้ได้แน่นอนบอยเชื่อพี่นะน้องดูนะน้องดูตัวนี้นะแต่ดูตัวนี้ไว้นะ
อ่า
ต้องเป็นของเราเลยวะ เนี่ยจังหวะมันต้องกระเด้งมา
ใช่ก็บอกว่าให้มันคีบแล้วให้มันอยู่ตรงนั้นแล้วมันจะเด้งกลับมา
ไว้เนี่ยเวลาจะหมดแล้ว
เย็นพี่ เนี่ยต้องเด้งแล้วเนี่ยต้องเด้งแล้วเนี่ยต้องเด้งแล้วเนี่ยจังหวะนี้เด้งดิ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 
<laughs> เป็นยังไงบ้างแสบ <laughs> โอ้
ไปไปต่อ จริงๆมันจะเด้งลงมาแล้วนะ
ใช่มันก็เป็นนั่นแหละตรงนี้แหละตัวหัวนั่นน่ะนั่นแหละตรงขอบนั่นแหละ ตรงขอบนั่นแหละเออ เออเนี่ยล็อกคอเลยเนี่ย โอ้โหนิดเดียวเองว่ะ
เอาไง
<laughs> เอาไง หมด <laughs>
เอาหนึ่งพันเลย
ได้อะไป
พอแล้วพอแล้วพอแล้วไป
ทำไมอะ
ไม่ได้หรอกก็มันปล่อยอัตโนมัติ
ไป
ไป bye bye ลูบูบาล่าอะไรก็ไม่รู้ไปหมดตูดกลับบ้านบอก bye bye ดิ
ไปซื้อลิปสติก
ไปซื้อดีกว่า <laughs> bye bye ก่อนเร็ว
หมดเท่าไหร่แล้วลูก
<laughs> เอาหมดร้อยกว่าบาทแล้วพอพอกัน
พี่ว่าตัวนี้มันใกล้ได้แล้วเนี่ยไอ้บูบูตัวเนี้ย
ดูครับดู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 
ถ้ามันเด้งมาโดนมันน่าจะน่าจะมาแล้วของพี่สองรอบแล้ว แต่ใจไม่สู้